คนวันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะกับคุณครูจ๋อมแจ๋มนะคะ วันนี้เราก็จะพามาติวนะคะ ตะลุยโจทย์กันโจทย์ asmopss Thailand นะคะของน้องๆป.1 นั่นเองค่ะ ชั่วโมงที่แล้วเราเรียน ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 5 ใช่ไหมแล้วเรามีนัดกันว่าเราจะมาเรียนข้อที่ 6 ถึงข้อที่ 9 นะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาดูเลยว่าข้อที่ 6 โจทย์ว่ายังไงนะคะ ข้อที่ 6 เขาถามว่าเอมมี่มีตุ๊กตา 5 ตัว เอมมี่มีตุ๊กตา 5 ตัว โมโม่มีตุ๊กตา 9 ตัว เอมมี่ต้องขอแบ่งจากโมโม่กี่ตัว เพื่ออะไรคะ เพื่อให้ทั้งสองคนมีจำนวนตุ๊กตาที่เท่ากันนั่นเอง อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ถามถูกไหม วิธีการง่ายๆเลยนะคะ เอมมี่มีเท่าไหร่คะ เอมมี่ มีเท่าไหร่ มี 5 ตัวแทนด้วยวงกลมแล้วกันนะคะ มี 5 ตัว ปึ๊บ โมโม่ โมโม่มี 9 ตัวนั่นเอง 9 ตัว 2 4 6 8 9 ครบแล้วถูกไหม ดังนั้นการที่ มีเอมมี่จะขอแบ่งจากโมโม่กี่ตัวถึงจะทำให้ทั้งสองมี ตุ๊กตาเท่ากันถูกไหมคะ วิธีการนะคะ อันนี้จะเป็นวิธีการง่ายๆพื้นฐาน คือถ้าใครไม่เก่งเลขคือตีโจทย์ไม่ออกให้วาดรูปเลยนะคะ อย่างเช่นเราลองดึงค่ะ เราลองดึงไปให้เอมมี่ สมมติโมโม่ให้เอมมี่1ตัว เอมมี่ก็จะได้เพิ่มมาเป็นไงคะ 1 ตัว ส่วนของโมโม่ก็จะหายไป 1 ตัวถูกไหมคะ ยังไม่พอ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่เท่ากัน เอมมี่มีอยู่ 6 ตัว แต่โมโม่ยังมีอยู่เท่าไหร่คะ 8 ตัวนั่นเอง เราก็ลองเอาไปให้เอมมี่อีก 1 ตัว เอมมี่ก็จะมีเพิ่มมาอีก 1 ตัว ส่วนโมโม่ก็จะ หายไป 1 ตัว ตอนนี้เท่ากันหรือยังคะ ลองนับสิ เอมมี่มี 1 2 3 4 5 6 7 อันนี้มี 7 ตัวนะคะ โมโม่มีเท่าไหร่ 1 2 3 4 5 6 7 ก็มี 7 ตัวเหมือนกัน แสดงว่าเท่ากันหรือยังคะ เท่ากันแล้วถูกไหม แสดงว่าข้อนี้ก็ต้องตอบเท่าไหร่คะ เอมมี่ต้องได้ตุ๊กตาจากโมโม่ไปกี่ตัว เขาถึงจะมีตุ๊กตาเท่ากันทั้งสองคน ก็คือนี่ไงคะ ให้ไปแค่2ตัว แสดงว่าข้อนี้ก็ตอบข้อ 2 แต่ถ้าใครเก่งคำนวณ วิธีการนี้นะคะ ก็คือวิธีการง่ายๆเลย คือถ้าเรามองภาพเขาถามว่าต้องแบ่งโมโม่กี่ตัว เอ้ย ต้องขอแบ่งจากโมโม่กี่ตัวเพื่อให้ทั้งสองมีจำนวนตุ๊กตาเท่ากัน วิธีการนี้คือการหาค่าเฉลี่ยค่ะ ค่าเฉลี่ยเลย ง่ายๆเลยคือเอา 5 บวก 9 หารด้วยเท่าไหร่คะ หารด้วย 2 5 บวก 9 เป็นเท่าไหร่ เป็น 14 หาร 2 เขาก็จะมีตุ๊กตาที่เท่ากันก็คือ 7 ตัวนั่นเองค่ะ อันนี้สำหรับคนที่ ค่อนข้างที่จะแม่นโจทย์นะคะ ก็สามารถคำนวณแบบนี้ได้เลย หรือถ้าใครที่ยังไม่แม่นโจทย์เท่าไหร่ เราอาจจะวาดภาพเพื่อให้เราเห็นภาพจะง่ายมาก ตอนนี้จะกันพลาด ได้เยอะมาก แต่ว่าอาจจะใช้เวลานานสักหน่อย แต่วิธีการทำข้อสอบของ asmopss ที่ดีที่สุดคือพยายามเก็บข้อที่มันได้คะแนนเยอะๆ แล้วเราอาจจะใช้เวลากับมันมากๆ แต่เราจะได้คะแนนส่วนนั้นน่ะค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็แต่ว่าไม่ใช่ปล่อยข้อที่คะแนนน้อยทิ้งนะคะ เราก็ต้องรีบมาทำข้อที่คะแนนน้อย ซึ่งเราก็ได้คะแนนเพิ่มมา เพราะว่าถ้าเราปล่อยทิ้งเลยแน่นอนค่ะ คะแนนเราก็ต้องน้อยอยู่แล้ว ดังนั้นเราต้องเก็บทุกอย่าง แต่เราต้องให้เวลากับข้อที่มาก คะแนนมาก เพราะว่าตัวนั้นแหละคือตัวที่สามารถตัดสินชะตาเราได้เลย โอเคไหมคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 7 กัน ข้อที่ 7 ก็ถามว่าอะไรคะ จากรูปมีมุมกี่มุม เราดูนะคะ คำว่ามุม คำว่ามุมก็คือมันจะมีลักษณะเป็นเหลี่ยมถูกไหม เป็นเหลี่ยม เป็นเหลี่ยมก็คือเป็นเหลี่ยมแหลมๆอย่างนี้ เนี่ยเขาเรียกว่ามุม ส่วนอันที่เป็นเส้นตรงแบบเนี้ย เขาไม่เรียกว่ามุม โอเคไหมคะ ไอ้ที่มันเป็นแหลมๆแบบเนี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ย เขาเรียกว่ามุม โอเคไหมคะ เรามานับกันเลยว่ามีกี่มุม 1 2 3 4 5 ไหนก็แปลว่ารูปนี้มีกี่มุมเอ่ย มี 5 มุมนั่นเอง ง่ายไหมคะ ง่ายมากเลย วิธีการง่ายๆเลยนะคะ ตัวนี้นับมุมค่ะ แล้วก็นับ 1 2 3 4 5 ได้เลยเนาะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 8 กันเลยค่ะ จากรูปจะต้องเคลื่อนย้าย สมมุติว่าเป็น เราเรียกว่ารูปดวงอาทิตย์แล้วกันเนาะ เพราะมันเป็นรูปเหมือนดวงอาทิตย์ เราจะต้องเคลื่อนย้ายรูปดวงอาทิตย์รูปนี้ อย่างน้อยที่สุดเท่าไหร่คะ อย่างน้อยที่สุดกี่รูปเพื่อทำให้ทั้ง 3 แถว มันมี 1 2 3 มีจำนวนที่เท่ากัน วิธีการ เราจะทำยังไงคะ เราจะย้ายกี่ครั้ง ในที่นี้เขาบอกว่า 1 แสดงว่าย้ายครั้งละ 1 เท่านั้น ไม่สามารถแบบว่าย้าย 2 ก้อนแล้วมาครั้งนี้แล้วนับเป็น 1 ครั้ง คือเขาไม่ได้บอกในโจทย์ใช่ไหม แต่ในโจทย์เขาบอกแค่ว่าย้ายดวงอาทิตย์เนี่ยมีแค่รูปเดียว แสดงว่าต้องย้ายครั้งละ 1 รูป โอกาสน้อยสุดเราที่เราจะย้าย แล้วทำให้จำนวนพระอาทิตย์ในแถวทั้ง 3 แถวเท่ากัน เราจะย้ายสูงสุดกี่ น้อยสุดกี่ลูก มาดูกัน น้อยสุดกี่ลูก อันดับแรกเราลองย้ายตัวหนึ่งกัน เอาไปให้ตัวที่น้อยกว่าที่สุด มาเป็นตัวแถวที่2ถูกไหม แถวที่2ก็จะมีดวงอาทิตย์เพิ่มมา1ดวงถูกไหมคะ ตัวนี้ก็จะหายไป1แล้วลองย้ายมาอีกตัวหนึ่งสิ ย้ายมาให้แถวที่2เหมือนเดิมปึ๊บปึ๊บปึ๊บได้ดวงอาทิตย์มา1ตัว ตอนนี้จะหายเป็น1ตอนนี้จะมีอยู่แถวแรกคือมากกว่าคนอื่นอยู่1แต่มีแถวสุดท้ายน้อยกว่าตัวอื่นอยู่ น้อยกว่าแถวที่2อยู่1แสดงว่า ถ้าเราดึงตัวนี้มาใส่ตรงนี้ ตัวนี้หายไปแต่ตัวนี้จะได้เพิ่มมาถูกไหมคะ เป็นไงเท่ากันหรือยังคะ เท่ากันแล้วก็คือมี อย่างละแถวละ6พระอาทิตย์แถวละ6ดวงนั่นเองถูกไหม ง่ายๆเลยแสดงว่าเราย้ายรูปดวงอาทิตย์กี่รูปคะ กี่รูปเอ่ยนับสิ1 2 3แสดงว่าเราย้าย3รูปข้อนี้ก็เลยตอบข้อ2นั่นเองค่ะย้าย3รูปโอเคไหมคะง่ายไหมง่ายนะคะ โจทย์ไม่ได้ยากเลยเนาะแต่ว่าอันดับแรกเราต้องมองภาพให้ออกก่อนใช่ไหมคะว่าโจทย์ต้องการถามอะไรแล้วเขาให้เราหาอะไรเราต้องตีโจทย์ให้ออกก่อนถ้าเราตีโจทย์ไม่ออกก็คือ เราจะทำข้อสอบไม่ได้เลย ต่อไปเรามาดูข้อที่9กันดีกว่าค่ะผ่านมาแล้ว3ข้อมาดูข้อที่9กันค่ะ ข้อที่9เขาถามว่าอะไรคะจากรูปเนาะจากรูปมีจำนวนกล่องลูกบาศก์ทั้งหมดตรงกับข้อใดเขาบอก เนี่ยสิ่งที่เขาอยากรู้คือจำนวนกล่องลูกบาศก์ในรูปนี้ว่ามีทั้งหมดกี่กล่อง วิธีการถ้าสมมุติว่า เรามองไม่ออก เราสามารถแยกสมมุติเราแยกรูปนี้ออกมาก่อน เป็น1กล่องถูกไหม อันนี้ล่ะอันข้างบนนี้ก็เป็น1กล่องอันนี้มันอยู่ข้างบนใช่ไหมเพราะข้างล่างมันมีอยู่1กล่องถูกไหมคะ1กล่องแล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นอีก1กล่องก็คือมันต่อจากกล่องนี้แต่มันอยู่ข้างล่างกล่องนี้ถูกไหม มันต่อจากกล่องนี้แต่มันอยู่ข้างล่างกล่องนี้ และสังเกตข้างๆด้านนี้นะคะมีอีก1กล่องเพราะว่าคือมันเป็นชั้นแรกมันต่อจากกล่องนี้กล่องตรงกลาง แต่ข้างบนน่ะไม่มีกล่อง มีกล่องนี้แค่กล่องเดียวข้างบนถูกไหมคะ แล้วเรามาดูอีกว่าตอนนี้ได้เท่าไหร่กี่กล่องแล้วคะ1 2 3 4ถูกไหมได้4กล่องแล้วตรงนี้ก็จะมีอีกกล่องนึงถูกไหมตรงนี้ก็เป็นอีกกล่องนึงเพราะว่า เป็นไงคะ เนี่ยมันต่อกับกล่องนี้อยู่แต่มันอยู่ชั้นเดียวมันไม่มีชั้น2ตรงนี้ถูกไหมคะอันนี้ก็เป็นอีกกล่องนึงก็เป็นเท่าไหร่ละคะอีก1กล่อง อีก1กล่องเป็น5กล่องแล้ว แล้วเราก็มาดู2กล่องนี้ดูง่ายๆเลยคือมีอยู่2กล่องถูกไหมข้างบนกับข้างล่างข้างหลังไม่มีเพราะว่า ภาพกล่องเนี้ยมันจะอยู่หลังสุดแล้วถ้ามันมีต่อมาข้างหน้ามันก็จะต่อออกมาประมาณเหมือนกล่องพวกนี้2กล่องนี้เนาะแสดงว่าอันนี้ก็ไปอีก2กล่อง นั่นเองลองนับสิคะว่ามีกี่กล่อง 1 2 3 4 5 6 7 มีทั้งหมดเท่าไหร่คะ 7 กล่องนั่นเอง เก่งมากๆเลย เป็นไงบ้างคะ โจทย์ในวันนี้ง่ายหรือยากลองพิมพ์ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ อยากให้สอนอะไร อยากให้ติวอะไร ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ เผื่อครูจ๋อมแจ๋มจะมาดูแล้วก็จะมาตอบให้นะคะทุกคน วันนี้ครูจ๋อมแจ๋มขอลาไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ